มา ว่าบ่แซ่บบ่แซ่บขนมข่อยนั่น ซื้อมาหลายกะจ Ni ska åka efter dricka klart. สิไปบ้านน้องชายเอาเงินไปให้อันซอยงานศพ อันนี้เงินเพิ่นให้แม่น้อยคืนมา แม่น้อยไปซื้อเหล้ามา มื้อนี้เลิกโรงเรียนแล้วก็ไปแวะซื้อเหล้าสองขวด ซื้อไป 435 โครน <laughs> คืนมา 500 ได้กำไรไป 65 โครน <laughs> ได้กำไรก็พอดีละซื้อขนม กล่องสุดท้ายค่ะ กินไปหมดแล้วเมื่อกี้นี่ ใส่บักพร้าวนั่นเด้ทิ้งอยู่กล่อง เอามาไว้นี่ ยามเพิ่นอยากกินกาแฟเพิ่นก็ได้กิน เหลืออยู่กล่องสุดท้ายค่ะตอนนี้ เพราะว่าอีกสองกล่องนั้นเอาไว้ให้อันหลานน้อย บ่แม่นหลานน้อยดอก หลานผู้ใหญ่แล้วล่ะ ลูกของ FC เพิ่นจองไว้ผู้ละกล่อง ให้ลูกผู้ละกล่อง แม่น้อยจะได้เก็บไปส่งเพิ่นอยู่ Jag hämtade stumprov först. บ่บอกข่อยแต่แรกเนาะ ข่อยก็ถอดเบิดล่ะ กินข้าวกับก้อยอิ่มล่ะ มาเอาอหย่างหูบ่มาเอาถุงเท้าถอดออกว่าหั่นนี่ มาแต่โรงเรียนเด้ ก็ถอดถุงเท้าออก เพราะว่าอยู่ในบ้านแม่น้อยจะใส่รองเท้าเนาะ มื้อนี้ผลไม้บ่งามปานใด บอกแล้วว่ากล่องอย่าฟ้าวบุบ ถ้าคุณบุบแล้วคุณก็จะได้เก็บอีกก็ยังวะ สั่งยาแก้ไข้ให้ FC ที่จริงแม่น้อยได้ยาทิฟฟี่มา แล้วแม่น้อยเลยให้เพิ่น แม่น้อยได้มาฟรี แม่ค้าก็แถมมาให้แม่น้อย แล้วแม่น้อยบ่กินทิฟฟี่เนาะ อันนี้กระบอกน้ำเป็นรูปของ FC นั่นแหละ แม่น้อยเฮ็ดมาไว้ให้เพิ่น สิได้ส่งให้เพิ่น นี่เด้ เหลืออยู่สองกล่อง หลานสองคนก็พอดี แบ่งกันผู้ละรส แล้วเพิ่นว่าแม่เอาอันสาหร่ายไว้ให้ลูกหนูด้วยว่าซั่น เพราะแม่น้อยซื้อมาแพ็คหนึ่งมันหกถุงเนาะ เอาให้หลานก่อน ซื้อมาเท่าใดก็ขายเท่านั้นแหละค่ะ แต่ว่าก็คิดค่าส่งเนาะ เพราะว่าเฮาซื้อมาเฮาก็มีค่าส่งพัสดุ มันบ่ได้มายตรงนั้นดอก มันมายตรงที่ว่าแบ่งปันกันนี่ล่ะ ความจริงก็ได้ เอาผู้ละสองห่อ สองอ้ายน้อง ก็เก็บไว้ก่อน ข้อยสิลืม Hon vill ha för barn.
เพิ่นอยู่ภาคใต้แล้วเพิ่นสั่งของแล้วมันบ่ได้กินนะคะ ใส่ไว้นี่ก่อน เดี๋ยวค่อยคิดเงิน สมองแม่น้อยมันเหลืออันสั้นสุด คันบ่เก็บไว้จั่งซี้มึงอย่าหวัง กูลืม กองไว้ก่อน เพราะว่ามันสิมีขนมล็อตใหม่มาอีก หาเพิ่นสิเอาสิได้ส่งเทื่อเดียว พ่อน้อยสั่งมา แม่น้อยก็สั่งมาเผื่อเพิ่นนั่นล่ะ เพิ่นว่าเพิ่นสั่ง ทางพุ้นเพิ่นสั่ง เพิ่นเคยสั่งของค่ะ สั่งแล้วเสียเงินไปตั้ง 4-5,000 เพิ่นบ่ได้ของนะคะ ถืกเขาโกง สั่งคนไทยนี่แหละ วันนี้เพิ่นก็เลยมาสั่งจากแม่น้อย แม่น้อยซื้อมากิน เพิ่นเห็นเพิ่นก็ขอแบ่ง แม่น้อยก็แบ่งให้นะคะ เดี๋ยวสิใส่ถุงเท้า เฮาสิไปบ้านน้องชายเพิ่น เพราะว่าญาติพ่อใหญ่ ญาติทางแม่ตาย อยู่เมืองข้างๆ กันนี่แหละค่ะ แต่ว่าเพิ่นสิบ่ไปร่วมงานศพ พวกญาติๆ ก็เลยรวมเงินกันเฮ็ดป้ายอะนะ เฮ็ดป้ายไปวางอันหน้าศพนะคะ มีตัวแทนมานี่ เขาเจ้าก็เลยออกเงินกัน เลยสิเอาเงินสดไปให้กัน เพราะสองเฒ่านี่ใช้แต่อันเช็ค อ้ายก็ใช้เช็ค น้องก็ใช้เช็ค โอนเงินผ่านธนาคารนี่ยังบ่เป็นเนาะ โอนผ่านโทรศัพท์บ่เป็น ซุมื้อนี้คันสิโอนให้ลูกสาวหรือให้ลูกชายโอนเงินมาให้นี่ก็ให้โอนเข้าบัญชีแม่น้อย <laughs> โอนเข้าอันของแม่น้อยก็หายกับ <laughs> ใส่ถุงเท้าก่อนพี่น้อง บึดหนึ่งเด้อ ไปไสก็ได้ ใส่มาเลย ไปบ้านน้องข่อยไปเป็นหมู่แน่ เพิ่นว่า จะถอดสมบัติออกเบิดแล้ว คือบ่เว้าจะบ่ทันได้ถอดอยู่ โอ้ย เห็นเธอหิวข้าว ฉันก็เลยบ่เว้า เธอกินข้าวแล้ว ฉันจั่งมาเว้า ว่าซั่นว่า เคยเด้แม่ หิวข้าวแฮงๆ สั่นมานี่ กูกัดหัวกัดหางเลย กูหิว แต่ละเงิน 500 ได้ค่าเหล้า ได้กำไรค่าเหล้า 65 บาทนี่ ฉันใช้เงินในบัตรไป เธอก็เอาเงินสดมาให้ฉัน เดี๋ยวฉันก็หมดอีกคือเก่า ค่าเหล้าอันซื้ออยู่นี่มันแพง เหล้าวอดก้าขวดหนึ่ง 217 โครน แต่ว่าขวดละ 700 มิลลิกรัมได้ บ่แม่นขวดลิตรเด้ คันแม่นไปซื้อในเรือน่ะ ขวดลิตรมันถูก นี่แหละ ซื้อผักกินกับก้อยเมื่อกี้ แซ่บๆ ออกขมหน่อยๆ หักหาซื้อบ่เจอ <laughs> มันเขียนเป็น livsmedel ไปเลยเห็นนะ ซ่อมหัวมัน กูก็อ่านบ่ออกคือกัน ไปเอา กินน้ำอีกก่อนพี่น้อง ใส่ยังวะ แม่สิเอาโซดาไปไว้ในรถ มักหิวน้ำ แล้วก็หาน้ำกินบ่ได้ ไปไว้อยู่ข้างเจ้าของนั่ง เสื้อว่าสิซื้อไปเมืองไทยก็บ่ได้เอาไปเมืองไทยดอก ใส่เองแล้ว ปานนั้นน่ะจ่มว่ากูซื้อหลายเนาะ เสื้อน่ะ เสื้อจักอัน เสื้อแบบจั่งใดล่ะ เสื้อตัวนี้น่ะคนละโต แต่ว่าเสื้อนี่ที่เพิ่นใส่อยู่นั่นน่ะ ก็คนละโต จ่มว่าเฮาซื้อหลาย สุดท้ายน่ะ มันขาดตรงเอว เธอว่าจั่งใด สิเย็บให้ดอก มันขาดหม่องนี้หน่อยนึง เพิ่นเอามาโซ่ข่อยน่ะ มันนั่น ฮอยเย็บมันหลุดหน่อยนึงอะนะ เพิ่นเลยว่าอาม่าสิเย็บให้ มันบ่น่าจะเป็นหยังดอกเนาะ ว่าซั่นเพิ่นว่า เพิ่นมาเห็นตัวนี้ อันนี้ของผู้ใด ก็เธอว่าฉันซื้อหลาย เธอก็บ่ต้องเอา โอ้ย เอ เพิ่นว่า กูจ่งไว้มึงคือเก่าล่ะ อยู่นำกันสองคน พอได้กัด ของเราล่ะนี่ ตัวหนึ่ง ของแม่น้อยตัวหนึ่ง ซื้อหยังก็ซื้อแฝด แต่ลางเทื่อเสื้อแม่น้อยก็ให้ลาวหมดทั้งสองตัวเด้ เสื้อยืดเสื้อหยังก็ได้ ไป โก้กลอด นี่เด้ เฮ็ดหม่องห้อยให้เพิ่นแล้วนี่ นี่เด้ แม่น้อยเอามา เอาแนวห้อยกระเป๋าแม่น้อยมาให้ แม่น้อยสั่งอีกอันหนึ่งกำลังมาค่ะ น่าสิฮอดอาทิตย์นี้แหละ แม่น้อยสิเอาไปใส่ฟากทางนั้น แม่น้อยก็สิไว้ห้อยเสื้อห้อยกระเป๋าแม่น้อย ตอนนี้เอากระเป๋าไปไว้ห้องเก็บของ เดี๋ยวให้อากาศมันนั่นบ่หนาวก่อน แม่น้อยสิออกไปนั่งจกดิน ใส่ลังตัวนั้น เอาดินเก่าเลยแหละกลับมาปลูกใหม่ ขี้คร้านซื้อ ขี้คร้านแบก แม่น้อยกินอันเม็ดทานตะวัน นั่นแม่น้อยเก็บไว้ <laughs> เคิ่งหนึ่งละ เคิ่งลังละ เม็ดทานตะวันเห็นบ่ สิเอาไปผสมกับดินอยู่หลังบ้าน ดินเก่ามันจืดแม่นบ่ล่ะ แม่นก็ในเม็ดทานตะวันมันมีอันเกลือเด้ เฮาก็สิปลุกชีวิตมาใหม่ เม็ดผักก็สั่งละ เดี๋ยวก็ได้มาจ้า โอ้ย นั่งตั้งโดน เขาถามกินกาแฟบ่ บ่ เพราะว่ากินมาจากบ้านแล้ว คุยกันเรื่องนู่นเรื่องนี่ตามภาษาของครอบครัวเนาะ เพิ่นยังบ่ทันได้เริ่มต้นปานใด นี่เด้ เพิ่นเก็บไว้ของปีที่แล้ว เอามาไว้ในห้องข้างล่าง ห้องใต้ดิน แม่น้อยเลยว่าจั่งซี้ <laughs> ไปคุมาเลยมาคุยเรื่องอัน เขาเอิ้นหยังก็ บงผักหรือว่าอัน เพาะแม่เบี้ยมันน่ะเนาะ แม่น้อยเลยว่าฉันซื้ออัน ฉันฝากอัน ฉันสั่งอันต้นบักฮุ่ง ฉันสั่งเม็ดบักฮุ่งมาอยู่เด้ ว่าซั่น เขาบอกว่า 3 เดือน เขาพากันหัวขวัญข่อยสองอ้ายน้องข่อยเลยว่าเจ้าอย่าหัวขวัญ เขาว่า 3 เดือนก็ 3 เดือน 20 โคนนี่ ข้อยสิซื้อมาลองเบิ่ง เพิ่นเลยว่าให้ข่อยอันนั้นให้บ่ว่าซั่น ให้ข่อยเอามาอันเพาะให้บ่ เพิ่นว่า เด้ต้นนั้น เห็นบ่ ต้นอันสตรอเบอรี่ขึ้นละ ยามหมดหน้าหนาวมันก็ขึ้นเอง ยังว่า มันฮู้ความคือหยังนี่ ผักบ้านนี่ ให้ข่อยเพาะให้บ่ เดี๋ยว พุ้นเด้ต้นแอปเปิล มีแต่ก้างบัดนี้ เพราะมันอีกจัก 2-3 เดือนนี่ก็ออกใบ ออกหน่วยให้กินนี่คือเก่า หน้าหนาวมันก็สิเป็นสภาพนี้ งึดต้นไม้บ้านนี่เนาะพี่น้องเนาะ ยามหน้าหนาวมึงก็แกงแซงมีแต่กาก ยามหน้าร้อนมาใบก็ขึ้นหน่วยก็ให้เฮาได้กิน คันบ้านเฮามันสิรอดบ่ล่ะไปปลูกนะ ฉันสิอันเพาะให้บ่ ฉันเบิ่งก่อน <laughs> ฉันยังบ่เห็นเม็ดมันอยู่ว่าซั่น ฉันสั่งพริกเขามานำ แบบว่าแม่น้อยอยากได้แต่อันผักบุ้ง บัดนี้เขาบอกว่าคันซื้อห้าแถมหนึ่ง ซื้อห้าห่อน่ะห่อละ 20 คันซื้อห่อเดียวน่ะห่อละ 25 โอ้ย ข้อยก็เลยต้องเอาเป็นเซตนะ ข้อยก็เลยได้ผักบุ้งสองห่อ มันเหลือแค่นั้น แล้วก็ได้อีหยังอีกล่ะ ใบแมงลักนั่น บ่น่าสิเกิดดอกผักอีตู่น่ะ เพราะว่าปีที่แล้ว ปีก่อนพุ้นก็เคยเอามาเพาะอยู่ มันบ่ขึ้น แล้วก็อัน เขาก็เลยถามว่าสิเอาหยังเพิ่ม เพราะว่ามันบ่ครบเนาะ บัดนี้เขาเหลือแต่บักพริกกับบักฮุ่ง มันก็เลยเอาบักพริกกับบักฮุ่งนะคะ น่าสิมาถึงมื้อนี้วันหยัง วันอังคาร วันพุธ วันพฤหัส น่าสิมาฮอด มันแม่น้อยสั่งพร้อมกันกับอันพวกเสื้อ เสื้อแม่น้อยสิเอามาใส่หน้าร้อน เปลี่ยนคาแรคเตอร์ใหม่ เปลี่ยนคอลเลกชันใหม่แน่ ซื้อกางเกงขาสั้นมารัดเสื้อ <laughs> กางเกงขาสั้นสิมาฮอดมื้ออื่น กางเกงแบบหยังเลกกิ้งสั้นน่ะนะ เอามาใส่ เวลาเฮาใส่เสื้อแบบเสื้อเดรสสั้นแล้วมันเวลาเฮายกแข้งยกขาอย่างเงี้ยมันก็บ่น่าเกลียด เพราะมีขาสั้นใส่ซ้อนอยู่ Försiktigt mycket bröd. อีหยังคือแพงแท้ป้ายอะนะ ป้ายสดุดีคนตายนะ 3,000 กว่าโครน พากันออกกันผู้ละ 400 ญาติพี่น้อง บางเทื่อเพิ่นก็สิสั่งเป็นอัน เขาเอิ้นหยัง บ้านเฮาเอิ้นแบบช่อดอกไม้หรือว่าพวงหรีดเนาะ แต่รอบนี้เพิ่นสั่งเป็นแบบสดุดี เป็นป้ายคล้ายๆ ป้ายสดุดี แม่น้อยก็เอิ้นบ่ถืกว่ะ จ่ายเงินแล้ว เดี๋ยวสิมีตัวแทนไป สงสัยหลานไปแทน เผาอยู่เมืองข้างๆ นี่แหละ โอ้ เผาอยู่เมืองนั่น เผาอยู่เมืองเยเลโบ อยู่เมืองที่แม่น้อยไปสมรสกับพ่อใหญ่ เยลโบกับเมืองที่พ่อใหญ่ลาวผูกคอตายนั่นแหละ เผาอยู่โบสถ์นั่นแหละจ้ะ แต่ว่าสิมีตัวแทนจากครอบครัวไปเนาะ เพิ่นก็เลยออกเงินกัน เรียบร้อยแล้ว Var ska vi åka väg?
Jag vet.
Vanlig eller till Sliang?
Nej, jag så jävla dålig den.
Vi tar den som val.
Ja, ja.
เออ ถามเพิ่นว่าสิไปทางบ้านลูกหรือสิไปทางในเมือง ไปทางในเมืองซะ เพราะถนนมันลื่น ฝนก็ตก เพราะว่าตอนแรกว่าสิอุ่นรถ บัดนี้ลืมคิดว่ามื้ออื่นเฮาก็ได้ออกมาอีกโรงพยาบาล เพราะแม่น้อยสิมาพบหมออันกายภาพเนาะมื้ออื่นนี่ ผู้ใดอยู่บ้านนะคะ ไฟแพงเด้ แพงกว่าพวกอยู่ในอพาร์ตเมนต์ค่ะ เมื่อกี้ก็เห็นพ่อใหญ่น้องชายลาวจ่มอยู่ ค่าไฟแพงคัก ค่าน้ำก็แพง บ้านแม่น้อยได้เสียแต่ค่าไฟเด้ ค่าน้ำบ่ได้เสีย แต่ว่าพวกอยู่อพาร์ตเมนต์น่ะ สิเสียค่าไฟถืกกว่าพวกอยู่บ้าน พวกอยู่บ้านนั่นค่าไฟแพงอีหลี เห็นเขาเจ้าจ่มลงเฟซบุ๊กอยู่ ลางคนเดือนละหมื่นกว่าโครนพุ้นน่ะ เฉพาะค่าไฟก็ 3-4 หมื่นแล้วเด้ 3-4 หมื่นบาทต่อเดือน คิดพ้อสมัยมาอยู่ใหม่ๆ เนาะ ปั่นจักรยานมาเบิ่งอันฟุตบอลอยู่นี่ ทีมเพิ่นสนับสนุนเขาสิเตะอยู่ในนี่เนาะ ปั่นจักรยานมาแต่บ้าน คนละคัน แล้วก็เอาเบียร์ใส่กระเป๋า ของไผของมันมา สมัยตะกี้ยังมีเหี่ยวมีแฮงอยู่ อันตอนมาบ่เท่าใดดอก ตอนกลับติละมันบืนขึ้นเนิน พี่น้องเอ้ย หอบแฮกแฮก กระเทิงพองเมาเบียร์ มันขึ้นเนินขึ้นบ้าน โอ้ย ก็ยังว่ากาลเวลามันผ่านไป สังขารมันก็เฮ็ดบ่ได้เนาะ <laughs> มันก็เปลี่ยนแปลงไป เอ้ย จั่งว่า มื้อนี้ก็บ่มีหยัง เป็นคลิปที่ไร้สาระ แต่ให้เบิ่งเรื่องราวชีวิตประจำวันเนาะ มื้ออื่นค่อยว่ากันใหม่ว่าไปพบหมอแล้วเป็นจั่งใด นี่เป็นบ้านแม่จอย เข้าไปในนี่ จอย Det går inne. จอย som pappa knulla mamma.
Ja.
เออ จอย อันคันบอกว่าจอยนี่ก็บ่จื่อดอก คันบอกว่าผู้หญิงนี่มันบอกว่าให้เจ้าเอาข่อยนั่นนะ <laughs> เข้าใจโลด อันคน โอ้ย försiktigt, de går upp. แต่คันนั้น ชื่อหมู่คนไทยนี่ต้องมีสัญลักษณ์ มีเอกลักษณ์ บ่ซั้นลาวสิจื่อบ่ได้ คันว่าเอื้อยไอ้จอย ไอ้น้องต้องบอกว่าคนที่เจ้าไปเอารองเกิบ ไปเอาเกิบหมู่ผัวข่อยมาผิดนั่นเด้ นั่นมันสิจื่อได้ว่านั่นบ้านไอ้จอย บ้านไอ้น้อง คันบอกว่าจำได้ผู้เดียวคือไอ้ปู คันผู้อื่นนี่ต้องมีสัญลักษณ์ จะต้องมีคำแบบว่าอธิบายอัตลักษณ์และก็ลักษณะภาพ ให้ลาวนึกก่อนว่ามันเป็นผู้ใดจั่งซี้นะ บ่ซั้นกูบ่จื่อ <laughs> ไป มื้ออื่นจั่งว่ากันใหม่ มื้ออื่นก็พ่อวอมาโรงบาลบัดนี้